คิมเอ็กซ์
รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ตั้งค้างจ่ายเงินประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้ ไปที่ปรับปรุงค่ะ
มันช่วงไม่ใช่
กดโอเค เอฟ สาม เพิ่ม
มันเนาะ
วันที่ลงบัญชี สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด รายละเอียด ตั้งค้างจ่าย เงินสมทบ ส่วนที่บริษัทออกให้พนักงาน
ริม
ลำดับที่หนึ่งนะคะ รหัสบัญชี ห้าหนึ่งสอง ศูนย์สองหนึ่ง จำนวนเงินเดบิต หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ลำดับที่สอง รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สาม กด Enter ค่ะ จำนวนเงินเครดิต หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กดออกค่ะ
ต้องไปเล่นเซเว่น
รายการค้า รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดและปลายงวด ไปที่ปิดบัญชีค่ะ เอฟ สาม เพิ่ม วันที่ลงบัญชี สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด รายละเอียด ปิดบัญชีสินค้า คงเหลือปลายงวด ไปบัญชีต้นทุนขาย ลำดับที่หนึ่งนะคะ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง กด Enter ค่ะ รายละเอียดนะคะ ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จปลายงวด จำนวนเงินเดบิต หกศูนย์ โอ้ขอโทษค่ะ แปดศูนย์ สี่สี่สี่ ลำดับที่สอง รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง กด Enter ค่ะ รายละเอียด ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จ ต้นงวด เข้าต้นทุนขาย จำนวนเงินเครดิต สามหมื่นเก้าพัน ลำดับที่สามรหัสบัญชีห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ ชื่อบัญชี รายละเอียดปิดบัญชีสินค้าปลายงวด จำนวนเงินเครดิต สี่หนึ่ง สี่สี่สี่ เรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กดออกค่ะ รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปิดรายได้และค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธิไปที่ปิดบัญชีค่ะ กดโอเค วันที่ลงบัญชี สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ รายละเอียด ปิดบัญชีรายได้ ขีดค่าใช้จ่าย ไปบัญชีกำไรขาดทุน รายละเอียด เรียบร้อยแล้วไปที่ลำดับที่หนึ่งรหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง จำนวนเงินเดบิต สี่พันห้าร้อย ลำดับที่สองรหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง จำนวนเงินเดบิต สามหมื่นหกพัน ลำดับที่สาม รหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม จำนวนเงินเครดิต หกพัน ลำดับที่สี่รหัสบัญชี สี่หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง จำนวนเงินเดบิต หนึ่งหมื่นห้าพัน ลำดับที่ห้า รหัสบัญชี ห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จำนวนเงินเครดิต สามหมื่นห้าร้อย ลำดับที่หก รหัสบัญชี ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง จำนวนเงินเครดิต สี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ ลำดับที่เจ็ด รหัสบัญชี ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม จำนวนเงินเดบิต หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ ลำดับที่แปด รหัสบัญชี ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า จำนวนเงินเครดิต หกสิบ ลำดับที่เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ จำนวนเงินเดบิต สี่หนึ่งสี่สี่สี่ ลำดับที่สิบ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จำนวนเงินเครดิต ห้าหมื่น ลำดับที่สิบเอ็ด ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง จำนวนเงินเครดิต ห้าพัน ลำดับที่สิบสอง ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สี่ จำนวนเงินเครดิต หนึ่งพัน ลำดับที่สิบสาม ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ห้า จำนวนเงินเครดิต สี่พัน ลำดับที่สิบสี่ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก จำนวนเงินเครดิต สามพัน ลำดับที่สิบห้า ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง จำนวนเงินเครดิต หนึ่งพันห้าร้อย ลำดับที่สิบหก ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สาม จำนวนเงินเครดิต แปดสี่เก้า จุดสามสอง ลำดับที่สิบเจ็ด สามหนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง จำนวนเงินเดบิต สามสี่สองสี่เก้า จุดเก้าจุดสามสอง เรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กดออกค่ะ รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปิดบัญชีกำไรสุทธิ เข้าบัญชีกำไรสะสม คลิกที่ปิดบัญชีค่ะ กดโอเค เพิ่ม วันที่ลงบัญชี สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ รายละเอียด ปิดบัญชีกำไรสุทธิ ลำดับที่หนึ่ง รหัสบัญชี สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม จำนวนเงินเดบิต สามสี่สองสี่เก้า จุดสามสอง ลำดับที่สอง รหัสบัญชี สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง จำนวนเงินเครดิต สามสอง สองสี่เก้าจุดสามสอง เรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด สามสี่ สอง กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กดออกค่ะ